สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้พ่อหนึ่งอาสาพาเที่ยวครับ ที่ตำบลเมืองไผ่นะครับบ้านอโณทัยนะครับวันนี้เป็นหน้างานวันที่สามนะครับ วันที่สามของการพัฒนาพื้นที่เป็นโคกหนองนาเป็นพื้นที่ของการผลิตอาหารสะอาดอาหารสดอาหารปลอดภัยพื้นที่ขนาดสามไร่นะครับ แต่แปลงนี้เป็นแปลงที่มีลักษณะพิเศษพิเศษก็คือว่า <laughs> เป็นแปลงที่มีหน้านะครับ หน้าแปลงหน้าความกว้างนะครับ ไม่เรียกว่าความกว้างดีความแคบดีกว่าเรียกว่าความแคบ เป็นแปลงที่มีหน้าแคบมากๆนะครับเนี่ยครับสิบกว่าเมตรครับ <laughs> โอ้โหดูเหมือนจะทำไม่ได้นะครับ แต่ว่าเราจัดให้ได้ครับทำได้ครับ แล้วทำออกมาได้สวยด้วยครับ ทั้งสวยทั้งงามทั้งมีทั้งประโยชน์ใช้สอย ทั้งประโยชน์ใช้สวยนะครับ ต่อจากพื้นที่เดิมที่มีต้นไม้ ต้นพยุงต้นอะไรใหญ่โตแล้วนะครับ นี่ก็พื้นที่ของการพัฒนาก็จะยาวไปทางฝั่งนี้นะครับ นี่ เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเลยครับ แต่อันนี้ไม่ใช่เส้นใหญ่ด้วยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเส้นเล็กหรือเส้นหมี่เลยนะครับ เล็กมากครับ แคบมาก ยาวไปนู่นครับ เป็นพื้นที่การพัฒนาขนาดสามไร่นะครับ เพราะฉะนั้นรูปแบบของหนองก็เลยต้องออกแบบให้ลีลียาวๆไปตามทรงของของบริบทพื้นที่ของแปลงนี้นะครับเนี่ยครับก็ลีลียาวๆไปตามกันหมดเลยนะครับ เพราะว่าขุดขยายไม่ได้เพราะว่าแปลงเป็นแปลงที่หน้าแคบมากๆนะครับ ก็เลยต้องบีบบีบหนองเข้ามานะครับ ก็จะเป็นแต่ว่าก็ออกมาได้สวยงามนะครับ สมประโยชน์ ก็จะมีรากไม้เดิมโผล่ขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ แล้วก็จะเปิดรับน้ำจากสระเดิมนี่ครับ เปิดรับน้ำจากสระเดิมเข้ามาเต็มฝั่งนู้นแล้วก็มานี่เลยโอ้สวยงามครับ ใช้ได้จริงครับ เหลือเชื่อนี่ครับแล้วก็ยาวไปนู่นนู่นครับลิบเลยปาดพาเดินทัวร์เดินชมให้ทั่วทั่วแปลงนะครับอ๋อ <coughs> นี่ครับเดี๋ยวพาเดินชมครับ ให้ทั่วทั่วแปลงฝั่งทางนู้นเลยนะครับ ยาวไป อันนี้มีสาวสวยพี่มนลี่มาถ่ายภาพนิ่งให้ด้วยนะครับไอผมถ่ายภาพเคลื่อนไหวนี่นี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู ไม่ได้เห็นหน้าเขาหรอกครับเนาะเขาสวยอยู่ในใต้อะไรนะใต้แมสครับ <laughs> <laughs> นะครับพี่มนลี่นะครับ ก็มาช่วยดูเบื้องหลังให้ นี่แหละจะพาเดินชมให้ทั่วแปลง ไปครับ เป็นความภูมิใจครับ เป็นทีมงานปิดทองหลังพระ ใครจะรู้ครับเนี่ยว่าคนที่อยู่ในรถขุดนะเป็นใครที่ไหนใช่ไหมฮะแต่ว่าเขาก็ใช้ความพิถีพิถัน บรรจง งานศิลป์บนพื้นแผ่นดินไทยขึ้นมาครับ แล้วก็ทำให้ครัวเรือนมีชีวิตที่ดีขึ้น นะครับ ด้วยการกินที่อาหารสดอาหารสะอาดอาหารปลอดภัย นะครับ แล้วก็มีแหล่งน้ำสำรองใช้ ตลอด สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับ นี่ครับ อ๋อ เด็กๆก็ดูแมคโครครับไม่ยอมกลับบ้านครับ เอาครับดูแมคโครใต้ร่มไม้แม่มาเรียกแล้วนะฮะ โน่ครับแม่มาดุแล้วโน่ โน่ <laughs> ไหนแม่เดินไปไหนแล้วดูดู เนี่ยครับระยะการวางดินก็ประมาณหนึ่งเมตรนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่คันนาทองคำ แล้วก็เป็นทางสัญจรด้วยในตัวนะครับ โอ้อาจารย์เหลียวบรรจงสร้างให้นะครับ เราก็จะได้มวลดินมาจากคลองไส้ไก่เนี่ยแหละครับนะครับ เพราะว่าหนองเราบีบอัดเข้ามาแล้ว นะครับ ก็จะได้มวลดินมาจากคลองไส้ไก่ด้วย อ๋อเหลือเชื่อ นะครับคลองไส้ไก่สองเส้นครับ ตรงกลางก็จะเป็นคันนาทองคำขนาดเบ้อเริ่มเลย เนี่ยครับ ตรงกลางตรงนี้จะเป็นคันนาทองคำอีกเส้นหนึ่ง นะครับ ออกแบบแล้วตกแต่งตามหลักภูมิสังคมโดยแท้ๆเลยนะ เราจะทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ครับ เพราะว่าผู้ประกอบการบางท่านถ้ามาเจอแบบนี้ก็ ไม่รู้จะวางดินยังไงนะครับ เดี๋ยวอาจารย์เหลียวจัดให้ฮะ โดยทีมงานเสียสุรัตน์รถขุด นี่ครับ ถ้าอากาศเย็นๆนะฮะ อาจารย์เหลียวแกจะเปิดกระจกขับครับ อากาศเริ่มร้อนแล้ว ใกล้เที่ยงแล้วนะครับ เพราะว่าครัวเรือนได้เอาข้าวเอาน้ำมาส่งแล้ว นะครับ นี่ครับ อันนี้ผู้ประกอบการตัวจริงๆเลยครับ ตัวเป็นๆเลยครับยืนอยู่นี่ครับ <laughs> เสียสุรัตน์เขาเนี่ยฮะเอ
สวยไหม
อะไรนะฮะสวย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 
สวยไหม ยอดครับเดี๋ยวบุรีรัมย์ได้ครับทีมงานสุรัตน์บุรีรัมย์
เอ ดูเหมือนจะทำเป็นไม่ได้ฮะ ดูไปดูหนองที่นู้นเดี๋ยวก็จะจบแล้วครับเนี่ยครับ เพราะว่าเราลากไอ้ ลากอันนี้ครับ ลาก ลากคลองไส้ไก่ นะพอมาจบกับอีกหนองนึงก็เสร็จเลย นี่ครับ ลากคลองไส้ไก่มาจบกับหนองนี้ ไปเราพาไปดูอีกหนองนึง ว่าพบตาน้ำบ้างหรือไม่นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่สำคัญที่ลืมไม่ได้นะครับ การขุดโคกหนองนาแล้วก็ถ้ามีคลองไส้ไก่ก็จะต้องมี สันแข็ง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 นี่ครับ คือสันแข็งนะครับ ลงมาจากขอบ หนึ่งฟุตหรือสามสิบเซนนะเพื่อให้น้ำข้ามไปข้ามมาได้ นะครับ ในกรณีถ้าไม่มีตรงนี้แล้วปุ๊บหน้าแล้งนะครับ ในปีถัดไปนะครับ ตรงนี้ก็จะไม่มีน้ำเลยนะครับ ถ้าไม่มีสันแข็งหรือ ฝายน้ำล้นนะครับ แล้วแต่จะเรียกครับ แต่ว่าผมถนัดเรียกว่าสันแข็งมากกว่านะครับ สันแข็งคือเว้นไว้จากการแตะต้องตั้งแต่วันขุดนะครับ ไม่ใช่ว่าขุดแล้วเอาดินไปใส่นะครับ ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเขาจะอยู่นะครับ น้ำมาเขาจะก็จะไม่พังครับ โดนน้ำก็จะไม่พัง แต่ถ้าไม่ใช่สันแข็งแล้วเอาดินมาใส่ใหม่ พอน้ำมาก็เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ โอ้ยน้องนี่ดูดิ ว้าว โค้งเว้า ไม่ได้แหว่งนะครับ เราเจตนาทำให้เว้าครับ <laughs> สวยงามมากนะครับ เป็นโค้งเป็นรูป ตามจินตนาการเลยครับ อ๋อ น้องนี่พบตาน้ำด้วยนะครับ แต่ตาน้ำยังอยู่ปีแรกๆนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ถ้าพบตาน้ำก็ตาน้ำอาจจะยังไม่ไม่สูงนะครับ แต่ปีต่อๆไปพอเราทำแบบนี้แล้วปุ๊บก็เป็นเกินเป็นการเติมน้ำลงบนผืนแผ่นดินไทยใช่ไหมฮะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นการทำธนาคารน้ำในแปลงของตัวเองนะครับ พอปีหน้าปีต่อๆไป ระดับตาน้ำก็จะสูงขึ้นสูงขึ้น อาจจะไปอยู่ที่ระดับหนึ่งเมตรเลยก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่าเราเติมน้ำลงทุกปีทุกปีทุกปีนะครับ แปลงข้างๆก็จะได้รับความชุ่มชื่นได้รับความอานิสงส์ไปด้วยนะครับ เนี่ยครับ พื้นที่ว่างๆบนนี้ก็จะ เต็มไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารและก็ป่าห้าระดับ ไม้สูง ไม้กลาง ไม้เตี้ย ไม้เลี่ยดิน แล้วก็ ไม้หัวนะครับ พืชหัวไม่ใช่ไม้หัว นี่ครับบรรจงสร้างต้นไม้ก็เราก็จะไม่แตะต้องครับ อันนี้เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับแปลงโดยตรงเลย นี่ครับ พอขุดแปลงเสร็จก็สวยเลยนะครับ เพราะว่าโตมาแล้ว อันนี้ต้นจบกนะครับอัลมอนด์อีสานบ้านเรา นะครับ ต้นของเขาจะมีลักษณะพิเศษก็คือ จะเป็นต้นไม้ที่ไม่ผลัดใบครับ เห็นไหมดูหน้าแล้งครับ เขาก็จะยังคงมีใบไม่เหมือนกับต้นอื่นๆ พวกต้นสะเดาต้นอะไรใบโกรนหมดแล้วนะครับ นะครับ ก็เป็นใบต้นสะเดาไงฮะ ดูไม่มีใบแล้วครับนะครับเขาทิ้งลงมาหมดแล้ว แต่เป็นต้นจบกก็ยังมีใบให้เห็นตลอดฤดูแล้งครับ แล้วก็ลำต้นของเขาก็จะเป็นภูพร ถ้ามีอายุเยอะๆ ก็จะเป็นภูพรแบบสวยนะครับ ที่เขาเกือบจะหมดไปจาก พื้นแผ่นดินไทยแล้วก็เพราะว่าเขาเป็นต้นไม้ที่เรียกว่าโคตรถ่านนะครับ เป็น เป็นต้นไม้ที่ เป็นถ่านที่ดีมากอะครับ ถ่านที่ดีมาก ไฟแรงครับ เปี้ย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 เลยครับ ก็เลย ชาวประชาชนก็เลยตัดไปทำฟืนกันซะเหี้ยนเตียนเลย นี่ครับ ถอยหลังขุดก็พอมาจบฝั่งทางนี้ก็จบเลย นะครับก็จะย้ายไปแปลงต่อไป ที่อยู่ห่างจากตรงนี้ก็ประมาณหกกิโลเมตร บวกลบ นะครับ ของไส้ไก่สองเส้นครับ ขนาบขนาดทองคำอยู่ตรงกลาง สวยงามมากเลยครับนี่ขนาดทองคำ ของไส้ไก่วิ่งเข้าวิ่งออก แล้วก็จะเว้นไว้ฝั่งทางนู้นนะครับฝั่งทางนู้นตรงที่ว่าเป็นทางสัญจรเข้านะครับโดยรวมแล้วถ้าจะเรียกก็เรียกว่า พื้นที่โคก พื้นที่หนอง พื้นที่นา แล้วก็เป็นทางสัญจรด้วยนะครับอย่าลืมนะครับการทำพื้นที่อย่าไปตระหนี่เรื่องทางสัญจร นะครับต้อง วางแผนไว้ตั้งแต่แรกเริ่มว่าเราจะทำทางสัญจรอย่างไรให้ เดินได้ทั่วแปลงนะครับ นี่สวยงามมาก เป็นความภูมิใจครับ นับแต่นี้อีกห้าปี พื้นแผ่นดินไทยจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะครับก็จะดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นนะครับ ตัวเลขความสุขของภาคครัวเรือนก็จะดีขึ้น จากสิ่งเล็กๆนี่แหละครับก็จะกลายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เพราะว่าเราทำกันทั่วประเทศครับยกเว้นกรุงเทพนนทบุรี แล้วก็สมุทรสาครนะครับที่ถ้าจำไม่ผิด ที่จะไม่มีพื้นที่ของโคกหนองนานะครับเพราะว่าตรงนั้นจะเป็นแต่ป่าคอนกรีตนะครับ แต่ในส่วนอื่นแล้วจะมีพื้นที่ของโคกหนองนาทั้งหมดเลย จากเหนือสุดจดใต้ใต้สุดนะครับ นะครับรถไปโควิ่งกันให้ไขว่เลยดูดิครับ สวยงามมาก สำหรับคลิปนี้ก็ให้เสียงภาษาไทยโดยพ่อหนึ่งสไตล์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ